อ่ะห้วยห้วยห้วยทนสวัสดี อยู่แบบ Steal Brainrot เว้ย ซึ่งคลิปล่าสุดของเราคือเมื่อเกือบสองอาทิตย์ที่แล้วนะขอโทษจริงที่ไม่ได้ลงคลิปนะผมคือแบบผมมันมีเรียนอะคือแบบเข้าใจปะมีเรียนมีเรียนอะเข้าใจไหมเข้าใจนะ กูไม่แคร์ไอ้เหี้ยมึงต้องเข้าใจฉะนั้นซึ่งกูเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำว่าแต่ว่าเล่นไงวะนี่บ้านกูไม่ใช่เหรอ
Cappuccino assassino.
บักช็อปโอ้โอ้ปิง what the fuck fuck อะไรเนี่ยโอ้ยมีการไม่โหลดมันเดี๋ยวไม่โหลดเลยอ่ากูเก็บเลยมันเดี๋ยวไม่โหลดกูเก็บเลยอะไรเนี่ยโนบินีปิซานินี่ what the fuck is that
Nubini Pizza.
ตายละ one for nobody yes ตัวแรก yes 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 โอเคแมปมันแหลกนะแมปขนาดนี้มีแหลกอีกอะบรึมบรึมบรึมปิมเหรอตัวเฮียอะไรเนี่ยมันปิงปิงเหรอทุกคนตัวเฮียอะไรเนี่ยโบนินค่าอัมบูอัมบาลูบู what the fuck เฮ้ยตัวเฮียกูดูอยู่ละจังมันเถอะเอ้ยโกลเด้นนะขอหน่อยดิกดยากว่ะมามันกดยากจังวะ
Nubini Pizzanini.
อือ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 โอ้ย
Rhino Tosterino.
ชิวยิงกู
Rhino Tosterino. Nubini Pizzanini.
กูไม่มีศัตรูสัตว์ยิงของกูไม่มีศัตรูว่าแต่มีสุ่มฟิลิปปินส์ตรงนี้อ่าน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 ่าแคสช็อปสแลบห้าร้อยแท็บหนึ่งพันคุยน่าไม่ได้อ๋อต้องซื้ออ๋ออย่างนี้ต้องซื้อโอเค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 ซื้อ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 โอเคครับซื้อโอเคงั้นกูต้องหาของใช่ไหมมันแหลกอะไรอยู่เนี่ยแหลกอะไรวะล็อกเหรอล็อกได้โอเคล็อกได้โอเคโอเคล็อกได้มีใครให้กูขโมยของไหมนกมีตัวเฮียรู้โบนินค่าอัมบาลูด้าอะไรอย่างทิมชีสลิลลี่ไลล่าตัวนี้โนบินี่พิซานินี่ติปปิตอปปิเฮ้ยทุงทุงทุงซางหัวเฮียทุงทุงทุงซางหัวโมไหนอะไรจังเลยสามพันเลยนี่ใครอ่ะตามปาดีเฟลโลฟาลาฟาเฮียอ่ะโอ้ชื่อแต่ละตัวโอ้สมองกูไหลหมดแล้วไอ้เหี้ยชื่อแต่ละตัวไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนที่ไป Please ขอตังค์เยอะๆหน่อยพี่พี่พี่ขอตังค์เยอะๆหน่อย พี่ครับขอตังค์เยอะๆหน่อยอยากได้ brainrot ตัวใหม่ราคาสามร้อยมีไหม เอาค้างมาแล้วเน็ตกูไปละ เน็ตกูบินโน้เน็ตกูบินเนาะเน็ตกูเอ้ยตัวนี้ไง นี่ดีเดลี่เลยล่ะ
Liri li lari la.
ไปเลย ดีดีเลยล่ะเรนโบว์ เทเลเลโรเทเลล่า อัปเดตได้หนึ่งวันสามชั่วโมง
Cappuccino assassino.
ใกล้เคียงกับนี่เลยใช่ไหม กลับไปนะไอ้โกการ์เด้น โอเคกูมีลีลี่ไลล่า ไอ้น้อง โอเคมีร้อยเจ็ดสิบผมอยากได้เนี่ย คัมปูชิโน่แอสซาซิโน่ หนึ่งหมื่น สมองไปหมดแล้ว
Berry berry bicus dicus
สมองสมองไปหมดแล้วเฮียต้อง เอ เอฟ เค ไหมเกมนี้ถ้า เอ เอฟ เค กูโดนขโมยวะใช่ไหม โกลเด้น ตัวเฮียเนี่ย บูบาโลนี่ลีเฮีย ลูบิ คาปูชิโน่ แล้วก็ชีส หมูแต่ง หนู โอ้ยสีทองเออ โอ้ สีทองเนี่ย โอ้ยเขามีนี่แหละ นั่นนะ อ้าวกู เอาออกไปเลย อ้าวเฮีย ออกเลยอย่างนี้ต้องออกเลยเหรอ แล้วกูต้องหาของกันไหม ทำการฟาร์ม
Cappuccino
เยอะนะเนี่ยตังค์เยอะเนี่ย
Svinina
โอ้ยเฮียรวยรวยเละรวยเละแต่แหลกมันแบบนี้ แบบนี้เครื่องแหลกอะไอ้เหี้ยที่เราอะ มันแหลกอะไรวะมันน่าจะแหลกแท็กนะเพราะว่าแหลกแบบ แท็กกันแบบเยอะมากเลยแบบไอ้แท็กชื่อมันอะ โอเคมีห้าร้อยละ ตัวใหม่ สามพัน นี่ไงห้าร้อยดับเพชร มานี่ เอ้ยจะไปไหน หยุดซะ
Tim Chi.
เทมชีต
Bananita dolfinita.
What the fuck is Tem sheet What the fuck is Tem sheet กูมึงสีอะไรกูละเทมชีต อ่ามันนี่ อ่ารวยรวยมากมาก รวยมากมากมากเลยตอนนี้รวยมากมาก รวยแบบมากๆเลย โอ้ทุกคนสามแสนระดับ mystery กูมีหมื่นสอง น่าต้องปล่อยไปก่อนไป legendary ห้าหมื่น น่านี่ common ปกติ นี่ common นี่ rare common อุ้ย rare แล้วก็มี epic สองหมื่นห้า
Bananita dolfinita.
โอเคกูซื้อไปเลยเหมือนกัน
Gangster Footera.
ผมรอตัวอยู่แบบตัวจริงๆจะมาไหม แล้วตัวระดับแบบ mythic โอ้ โอ้ปุ่มปุ่มประปิมพรึมพรึมประปิม โอเคเก็บไปก็ได้
Brr brr patapim.
พรึมพรึมประปิม อืมไอ้หมูไอ้หมูมาลีลีลีลาลีล่า สองตัวผิด กูจะบ้า โอ้ระดับ Legendary สามหมื่น ขอเก็บเลยละกัน แล้วก็หมื่นห้าหนึ่งตัวโอเคจัดไป มันนะบรึมบรึมพาดาพิน เฮ้ย ชิวเพื่อน bro เพื่อน มึงทำงี้กูได้ไงวะปีกอะ แล้วไงโลมาเนี่ยเวอร์โลมาแล้วนะเฮ้ยกูขายตัวยังวะแป๊บนึง ไม่ได้ขายตัวเล่นดีกว่า น่าจะขายกาแฟนะกาแฟสองสองสองตัวสองตัวใช่ไหม เอ้ย what you what you doing what are you doing ชิวชิวชิว คุณไม่มีสิทธิ์คุณผู้หญิง ตายซะ คุณไม่มีสิทธิ์คุณผู้หญิง ตายซะ แกไม่มีสิทธิ์ ชิวกูแหลกอ๋อกูแหลกชิวไปตายซะ อะไร ทำอะไร กูดูตีไงแหละไอ้เหี้ย มึงจะรออะไรเพื่อน ผู้หญิงจะรออะไร อย่าหวังเลยว่าจะอยู่ตรงเนี้ยอย่าหวังเลยว่าจะได้ออก มึงอยู่นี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 ่ตลอดไปไอ้สัตว์มึงไม่ทันได้ออกหรอกไอ้เหี้ย เออตายละไอ้เหี้ย โอ้สองแสนแล้วทุกคนสองแสนแล้ว สองแสนสี่ แหลกมากคนตอนนี้แหลกมากตอนนี้แหลกมากทุกคน ตอนนี้แหลกมากเลยทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนนะ
Borbaloni luliloli.
พ่อครับ ไม่อยากเป็นวิศวะ อยากเรียนศิลปะ ผมอยากเป็นนักดนตรี แย่
Cappuccino assassino.
ตอนนี้คือกูปิงมากเลยทุกคนแบบ ดูดิแบบต้องการตัวสามแสนได้ไหม ขอสามแสนหนึ่งตัว และคลิปนี้ถูกปิดแบบสวยงาม เน็ตกูกากไอ้เหี้ย สามแสนหนึ่งตัว ระดับเลเจนด์มิสเตอรี่อ่ะหนึ่งตัว โอ้โหปิงจัดเลย จิมชีส นูบีพิซานินี่ จิมชีส นูบินี่พิซานินี่สีทอง ฟลคุยอะไรยัง คาปูชิโน่เอสซิโน่บรอ มาแก้วมึงอะ ลีลีลีลาลีล่า อ้าวโดบรอขอได้ไหมหนึ่งตัว จะเป็นคลิปยังสวยงามหนึ่งตัว หนึ่งตัวเป็นคลิปสวยงามเลยทุกคน
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Zanini.
ครับ ไม่อยากเป็นวิศวะ อยากจะเรียน เรียนศิลปะ อยากเป็นนักดนตรี Come on Stay we spoke and once again โอ้ทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคน ของดีทุกคน
Ballerina cappuccina.
ปาเลริน่าคาปูชิน่า
Gangster.
No อย่าซิลผม อย่า ยุ่งกับฉัน Get away
Noobini Pizzanini.
Get away from me อีกนิดเดียว นิดเดียว Yes โอเคทุกคนผมได้แล้วมา ขออีกตัวได้ไหมขออีกตัวอีกตัวได้อีกตัวไหม แม่ก็เป็นเกมที่ดีจริงๆทุกคน เล่นมาชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเลยทุกคน ก็นะ ก็สนุกดีเหมือนกันอาจจะมี part สองกันเลยนะ เฮ้ยแต่มันฮาจริงนะเว้ยแบบโคตรฮาเลยเกมเนี้ยอย่างชอบเลยอ่ะเกมเนี้ยสมองไหลดี